ตัวมันจะใหญ่เกินเปล่า ดูท่าดูท่า ความสุขที่ได้เยอะ
ปลาขวาปลาขวา ไปไม่หยุดเลย
เรียนวนของเจ้าของนั่นน่ะ ล่าลายจริงว่ะปลาตัวเนี้ย โคตรห้าวโคตรห้าวเด็กแว้นเด็กแว้น เห็นไหมและละลานของคนอื่นเขา
ปลาขวาปลาซ้ายปลาซ้าย นะ
ฮะ
คันคัน
นี่นะจ๊ะ อันนี้คันใหม่ คันใหม่เพิ่งได้มาสองคัน ไหนดู อัดได้กิโลดู <laughs> ฮะ คันของเจ้านี้เราก็สั่งบ่อยนะ ใช่ป่ะ สั่งของ สั่ง
ซื้อสายสาม
อ๋อ อ๋อ ซื้อที่ร้านเลยใช่ไหม ร้านใหญ่เลยใช่ป่ะ
เข้ามา
สายสาม พุทธมณฑลสายสาม ร้านเบ็ดใหญ่ เท่าไหร่นะ
เบิกเบิก
เอ๊ะเบ็ดคัน
ตาดูตาเลย
ฮะ เบ็ดคันนี้เท่าไหร่นะ คือว่าเท่าไหร่
300 กว่าบาท
300 กว่าบาท สุดยอดใช้ได้ โอเคเลย ราคาจับต้องได้ ไซส์นี้นะคะ นี่ก็
โล50 บาท กระชังมะ
300
ตัวแรกแหกหมานขังไว้ก่อน